สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
เอ้าสวดเพราะว่า
สวัสดี
นี่ว่าว่าสวัสดี
คุณยายยงนะคะ
จ้า
ขอคุณหมอสอบประวัติเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
จ้า
คุณยายอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านไหม
อ๋อ ยังอ่ะ
ว่าได้อยู่บ้านคอนจีดคือเพิ่นดอกว่ามีเงิน
โอ้ยโมเมนต์จังสาร หมอเพิ่นถามว่าคุณยายยงอยู่หมู่บ้านอะไรชื่อว่าหมู่บ้านอะไร
ค่ะ
โอ้ ขันพูดดีๆจังสิกันสิอยู่หน้าแกนี่ละ
อืมน่าแก่
บังตาแดงใจบ้ายน่ะเนาะ สุดแดงนี่มักแย่งผัวคน
อ๋อ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่คะยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ตายกำนันตู่ไปใช้นอกวันนี้เนาะ
เดี๋ยวก็ถามหากำนันมาบัดนี้
เล่าหูจักเลขที่บ้านเนาะ โอ้บ้านเลขที่สี่สี่
สี่สี่
ค่ะ
จ้า อืมทับสี่
ทับสี่
โอ้เลขสวยเว้ย
อืม
หมู่สี่
หมู่สี่
ซอยสี่
ก็
เอา โอ้ยก็จักว่าบ้านอีหยังนี่แต่
อืม
กับบ้านนายแก่นี่แหละเขามา
เฮ้ย โอ้ โอ้
บ้านมักแหนเขาตอกสัวหลาย
แล้วคุณยายยงเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนมา
เอา เข้าใจกันว่าเดี๋ยว
โอ้ยมันประมาณทั้งสั้นตัวยาย คุณหมอถามว่าคุณยายยงนี่อยู่บ้านเนี่ยมีอาการหยังบ่มีอาการเจ็บบ่ปวดบ่
อืม
อาทิเช่นว่าปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่นี่
แอวปวดแล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้วแปดปวด
อ๋อโรคละสามสิบบาทค่ะยาย
อืมโรคละสามสิบบาท
ปวดแต่เหี่ยวดอก
อ้าว
เช่าแล้วปวดแต่เหี่ยว
เอ้าวันนึงคือว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกปวด ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ้งก็ได้นี่นี่นี่
โอ้ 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 เพราะว่าโรคละสามสิบบาทมันหลายโรคเลยปวดที่เหี่ยวอะ โอ้ยันเสียเงิน
แล้วคุณยายยงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ผิดอยู่จ้ะ
เป็นอะไรเหรอ
คันจ้ะ
แล้วคุณยายยงคันตรงไหนคะ
คันตรงไหนต้องบอกหมอ
ใช่บอกคุณหมอมาเลยนะจะได้จัดยาถูกค่ะ
ไอหมอเนาะ
บ่อายแล้วบอกไปเลยมันจะได้นั่น
คันอยู่ อีมีหน้านี่ล่ะ